ลา
คร
ครับ
หลัง
ับ
ผม
จากที่หลายคนรอมานาน จะได้ดูปีนี้แล้ว
ได้ดูปีนี้แน่นอนอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันใช่ไหมฮะก็อ่า
อืม อืม
กี่หมื่นฟ้านะครับของโทมัสก้องแล้วก็ข้ามฟ้าเคียงเธอของพี่ซีนุนิวแล้วก็จะเป็นเขมจิราของคิงน้ำปิง
อ่า
ตามไทม์ไลน์เนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งพอเมื่อกี้เปิดตัวไปว่าได้ดูปีนี้
ครับ
อืมไทม์ไลน์แตกแตนนะคะ
หุยขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผม
ก็ตอนแรกทุกคนไม่เชื่อเข็มเองว่าเข็มบอกแล้วว่าปีนี
เอ้อ
เออ ยังไงเข็มบอกสิตอนที่ทุกคนแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่กี่โมงกี่โมงเนี่ย
หนูบอกแล้วว่าปีนี้
เออ
เห็นไหมเราเนี่ยก็ได้ยืนยันแล้วนะคะว่าเป็นปี
เออ ครับผม
ซึ่งการถ่ายทำค่อนข้างยาก
นี้
เก่งรู้สึกยากขึ้นเรื่อยๆเลยฮะเพราะว่าจริงเรา เราเริ่มชินกับการแสดงอะ
อืม
ทางผู้กำกับทางพี่ๆ production ก็เริ่มเริ่มเอา scene ยากๆมาถ่ายแล้วเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะเป็นคิวที่สิบกว่าแล้วเนาะ
อ่าอ่า อืม
ทุกอย่างมันมันเข้าน้ำเข้าเนื้อหมดละ
อืม
มันมันเริ่มจะเป็นบทที่ยากขึ้นมากเรื่อยๆเลยครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่เก่งบอกว่าเรื่องคาถาค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะยากเพราะมันจะต้องมีการอืม
ครับ ครับ
มันโอเคขึ้นไหมพอถ่ายไปสักพัก
จริงๆเรื่องเรื่องคาถาใช่ไหมฮะ
อืมเพราะมันมีเรื่อง
เรื่องคาถาตอนนี้ก็เอ่อจริงๆทางทางทีมเขียนบทเก่งไม่ไม่แน่ใจว่าพูดได้หรือเปล่านะฮะแต่ อ่า เนื่องจาก เรา
เขาไม่อยากผ่านเขาไม่อยากผ่านอ่ะก็คือมีมีการคุยกับทางทีม
ครับ อ่าใช่ใช่ครับก็มีการคุยกับทางทีมทางผู้กำกับทางพี่ออฟอยู่เหมือนกันครับก็พักหลังๆมา เอ่อก็จะมีการปรับปรับบทบทสวดบทอะไรบ้างครับใช่ก็รอติดตามดีกว่าว่าบทสวดบทอะไรแบบเนี้ยจะออกมาในรูปแบบไหน
อ่า อืมเพราะว่าเป็นสองคนที่
ครับผม
เจอ
ก็ก็เจอจังๆเหมือนกันครับ
เรื่องราว เออน้ำปิง
ส่วนมากเราพยายาม เลี่ยงไปใช้บทสวดที่มันเป็นทางแบบว่าทางเสริมเสริม
ครับ พุทธคุณ
ขาวเออ
บารมีมากกว่าครั่บหรือว่าถ้า
ใช ครับเป็นพุทธคุณ
อันนี้เราไม่แน่ใจว่าในส่วนบทที่มันเป็นบทแบบที่มันมีความเสี่ยงอ่ะเราจะ
อ่า
ครับ
พยายามบิดอยู่แล้วฮะให้มันไม่ไม่ใช่แบบการสวดจริงอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
ครับเพื่อ save ตัวนักแสดงด้วยเนาะแบบพวกเราก็พยายามไหว้ทุกคิวอย่างที่เคยบอกอย่างที่เคย
ครับ ครับผม
ที่เป็นแฟนรู้ว่าตัวเขมจิราก็ถูกกำชับว่าต้องไหว้ทุกคิวอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำตามคำเตือนของแบบ
ครับ ครับ ใช่
ทุกๆคนที่ที่เรียกว่าเขาบอกมาหรือว่าแนะนำมาในฐานะของแบบ
ครับ
Magic Director ที่แบบช่วยเราอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
ซึ่งก็คือแบบทั้งที่ซีรีส์ยังไม่ on แต่ว่าความขลังมนต์ขลังก็ เรื่องราวลี้ลับต่างๆก็มาแล้ว
อย่างอย่างที่บอกแหละฮะว่าซีรีส์ของเราเป็นเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็
เออ
คนไทยเราอยู่กับความเชื่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้น พอเราแสดงเกี่ยวกับความเชื่อมันก็จะมีมีบางอย่างที่เรามองไม่เห็นอะไรแบบเนี้ยแต่เราก็ไม่ได้ลบหลู่เราก็มีการไหว้มีการขอพร
อืม อืม
ก่อนถ่ายทำทุกคิวทุกครั้งเลยอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
ซึ่ง
มีการขอขมาก่อนถ่ายทำใช่ครับ
อืมซึ่งนอกจอนอกจอก็ขลังในจอก็ขลังเหมือนกัน
ครับ
ช่วงนี้พยายามเดินสายมูครับ
อืม
อย่างน้ำปิงเนี่ยทำบุญใหญ่เลยวัน
ครับ
อืม
เกิด
อ่าใช่ใช่
ไล่ทำบุญทั้งแบบ ร่วมทำบุญกับพี่แฟนคลับทำบุญเองไปวัดไปมูไปนั่นไปนี่เพราะว่าเหมือนอยากจะเสริมแบบ บารมีให้กับตัวเองมากๆเสริมแบบเกราะป้องกันใดๆเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอยู่ในจุดที่แบบ
ครับ
ต้องต้องถ่ายทำเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับความเชื่ออะไรเงี้ยและอยากจะมั่นใจว่าตัวเองแบบ
ครับ
แบบว่าขอมาดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่าเข้มแข็ง
ครับ เออ
หรือบางทีไม่ต้องมีพ่อครูหรือเปล่า
ท่าใหม่มาละ
เออ
ไม่ได้งานน้องเข็มจะอยู่ยังไง
เออ เราอยู่ไม่ได้นะถ้าเราไม่มีพ่อครู
ใช่
เราจะมาดื้อตอนนี้ไม่ได้
ก็อยู่ได้ แต่ว่ามันจะเหงา
เข็ม
อืม
ก็ลองดู เอ
อุ้ย
อก็ลองดู
เพราะว่าเห็นก็ไปทำบุญด้วยกันมา
ครับ
ขึ้นไปขึ้นไปทำบุญที่ไหนนะที่ไปกันเป็นทีมเลยอ่ะ
อ
อ๋อ๋
อที่อุบลใช่ไหมในวอล์กใช่ไหมครับก็เอ่อจริงๆก็มีการตอนนั้นมีการไปทำบุญครับแล้วก็มีการบวงสรวงที่อุบลด้วย
ที่อุบลใช่ไหมครับ ใช่ครับ
มีการเอ่อถวาย ค้อง
ของของแบบ
ค้องใหญ่
เออ
ใหญ่ๆเลยฮะ
ใช่
รู้ไหมคะว่าการถวายของมันมีความหมายว่าอะไร
ครับ เก่งจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
เขาบอกว่ามันจะได้ดังโด่ง
โด่ง
อ๋อโด่ง
ดัง
ดัง
ดังอ๋อใช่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 จำได้ละ
ใช่ครับ แล้วที่วัดคือเหมือนเหมือนเหมือนเขานิยมแบบบริจาค
ครับ
ของอยู่แล้วด้วยครับเพราะว่ามันอยู่ข้างบน
ของด้วย
บนแบบยอดดอยยอดภูเขาหรืออะไรเงี้ยแบบว่าใช้แบบตีมันก็จะกระหึ่มไปทั่วแบบ
ครับ ใช่
คือเสิร์ฟไปทั่วโลกอ่ะก็คือเลยเลือกเลยที่จะแบบว่าถวายเป็นของ
เออ
ก็เลยเสิร์ฟแล้วตีดังปึ้ง
ใช่
เออ
คนทั้งอุบลได้ยินปัง
เออ
คนไทยทั้งโลก get
เก็ตเลย
คนที่อยู่อเมริกางง คนที่อยู่ยุโรปอึ้ง
มาใหม่ละ
มาใหม่ละมาใหม่ละอ่ะถามถึง
เริ่มชินละฮะครับผม
ทำไมไม่สอนให้เขาพูดบ้างลองลองสอนสิ
ผม
ไม่รู้ป่ะทุกวันเนี้ยที่หนูทำอย่างเงี้ยหนูทดสอบการฟังเขาอยู่นะ
ผม
เออ
เพราะว่า
ผมจำได้แต่ปึ้งปึ้งปังปังอะไรสักอย่าง
ไม่จำข้างหน้าจำข้างหลัง
ครับ ครับ
หนูทดสอบเขาอยู่คือถ้าเกิดว่าเขาแบบใจลอยคิดไปถึงเรื่องอื่นปุ๊บ
ครับ
คือเขาไม่มีทางจับจุดได้ว่าเราพูดถึงอะไรจุดไหน
เป็นกลวิธี
พูดถึงไก่หรือไข่อยู่
อา
หรือพูดถึง่หมากับแมวเราต้องหลบหลีกเราต้องรู้ว่าผู้ที่สัมภาษณ์ร่วมกับเราเนี่ยเขาตั้งใจฟังเราแค่ไหนนี่เป็นกลวิธีนะครับเอาไปใช้ได้ เราต้องพูดให้มันไปเรื่อยเลยให้มันหลบหลีกไปเลยถาม
ครับ
A ตอบ B ถาม B ตอบ D
อ่ะอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าพอถาม A ตอบ A ตอบ B อะไรเงี้ยเคยมีไหมคะที่เขาไม่ตอบเขาไม่ฟังคำถามเราแล้วเขาไม่ตอบตรงคำถามของเรามีไหม
ครับ
ก็มีบ้างเราแต่เราเข้าใจไม่เป็นไรคนเรามันมีผิดพลาดกันได้คนเรามันมีแบบมีการเรียนรู้กันได้ เราไม่ได้แบบเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เรามี การปรับตัวซึ่งกันและกัน
มีอะไร เอ
เออ
นะ
อ
คือที่เขาพูดอะเป็นไวรัลพี่เก่งอยากลองไหม
จริงๆผมไปลองมาแล้วนะ
อ่ะ
แต่ผมจำไม่ได้ผมจำได้แต่ปึ้งปึ้งปังปังผมรู้สึกว่าปึ้งปึ้งปังปังมันเข้าปากผมอยู่เหมือนกันนะ
อ่ะอ่ะลอง
ชีเสิร์ฟชีปึ้งชีปึ้งปึ้งปังปังอะไร
เออ
ไม่ใช่เอาใหม่ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟสองรอบ
ชีชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟปุ๊บ
ชีเสิร์ฟปุ๊บ
ชีตี
ชีตี
ชีรับ
ชีรับ
ชีเหวี่ยง
ชีเหวี่ยง
ชีบล็อก
ชีบล็อก
แล้วชีตบลงปึ้ง
แล้วชีตบลงปึ้ง
สนามปัง
สนามปั้ง
คนดู get
คันดู get
แต่พี่เก่งไม่
อะไรนะ
แต่พี่เก่งไม่เก่ง
ไม่ get ไม่ get กลับไปปึ้งปึ้งปังปังดีไหมดีเนาะ
ไม่แต่อย่างนี้น่าเอ็นดูครับน่าเอ็นดู
อ่า
เวลาที่เขาเป็นแบบเนี้ยเราแบบมีไหมแบบเอ๊ะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาจะมีไวรัลมีแบบประโยคของเขาตลอด
ครับ แรกๆผมไม่ค่อยชินนะ แรกๆที่แบบเขาเริ่มเผยตัวตนของเขาว่าเขามีมุมนี้อะไรแบบเนี้ยแต่พอพักหลังพักหลังๆมา เริ่มอยู่กับพี่ๆสื่อเยอะอะไรแบบเนี้ย ผมก็รู้สึกว่า
พี่จะบอกว่าพี่พี่สื่อมอมแมมน้ำปิงเหรอครับ
ไม่ใช่ พอพอเขาอยู่อยู่กับพี่ๆสื่อเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นเป็นเป็นตัวเองมากขึ้นอีกสิบเท่าเราก็เลยรู้
ไม่คือเราสบายใจกับพี่พี่สื่อไง
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีมุมนี้นะเวลาเขาอยู่กับพี่ๆสื่อเขาเขามีความเป็นเป็นตัวของเขาอยู่ในนั้นแบบเยอะมากอะไรแบบเนี้ยก็น่ารัก
เราเลยกล้าแบบว่าเล่นด้วย แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
น่ารักดีน่ารักดีฮะ
ชอบไหมชอบให้เป็นแบบนี้ไหม
ใช่ ชอบชอบรู้สึกว่า บางทีการที่เราเครียดไปมันก็ไม่ดี ครับ <laughs> ก็ เราควรที่จะพูดไปเรื่อยวันละสิบนาทีเพื่ออ่า
ไม่หลายๆคนเริ่มสังเกตว่าพี่เก่งเริ่มพูดไปเรื่อยขึ้น
เพื่อการปรับอารมณ์
อันนี้อย่าโทษน้ำปิงนะครับ
ครับ
โทษใคร
คือมันน่าจะเป็นเรื่องอย่างอื่นนะครับที่เขาเสพเสพสื่อเองนะฮะ
ครับ ครับ
ก็
เอ่อ
ตัวน้ำปิงอาจจะไม่ได้แบบ
คนเรามันอยู่ด้วยกันมากๆมันก็ซึมซับกันไปแหละ
อ่า
จริงเหรอคุณซึมซับผมไปเหรอ
เก่งว่าไม่น่าใช่นะแล้วปกติเก่งก็ รู้สึกว่ามัน เออใช่ก็ได้
<laughs> ก็ดีแล้วดีแล้วจะได้อยู่ด้วยกันจะได้คุยภาษาเดียวกัน
ครับผม สนุกสนุกสนุก
คือเขาบอกว่าโลกนี้มีภาษาแบบหลายพันภาษาให้เลือกที่จะพูดเลยแต่เราเลือกที่จะพูดไปเรื่อย
ครับ
เออ
เออ
คือเวลาเห็นว่าที่เขาแฮชแท็กน้ำปิงพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รู้สึกไง
ไม่ไม่ถึงเก่งเลยน้องอะ
พ่อ มาถึงมาถึงยังไงนะฮะ
หมายหมายถึงเวลาที่เขาบอกว่าน้ำปิงพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่เก่งรู้สึกไงอะพี่เก่งก่อนนะ
ครับ ผมก็รู้สึกว่า จริงๆน้องมีเหตุผลนะ
โอ้ย
เขามี message ที่แบบเขาต้องการที่จะสื่ออยู่ จริงๆเขาเป็นคนที่ มีความลึกซึ้งทางด้านภาษา มี เอ่อทั้งวจนะแล้วก็อวจนะทางภาษาเนี่ยลึกซึ้ง เขาสื่อสารออกมาผ่านคำพูดแล้วก็ทางร่างกายของเขาได้ดี เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าเขาไม่ได้พูดไปเรื่อยอะ
เออ
ครับ
อ่ะ
ตอนนี้เก่งพูด
อ่ะล่าสุดวันเกิดที่ผ่านมาไปทำบุญวันเกิดเป็น
ครับ
ใช่คร
ไงคะ
ครับ
ับ
แฟน
ก็โอ้โหแฟนๆไปทำบุญกันเยอะมากเยอะมากจริงๆแล้วเกินคาดหมายเพราะว่าน้ำปิงพยายามเตรียมอาหารอะไรเงี้ยครับซึ่งก็รู้สึกว่าขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่ตามมาทำบุญวันเกิดน้ำปิงนะครับแล้วก็ร่วมบริจาคเงินนะครับซึ่งน้ำปิงเอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลแม่เสลียงที่เป็นโรงพยาบาลที่น้ำปิงเกิดแล้วก็ให้วัดพระยาสุเรนด้วยครับซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่อิ่มบุญอิ่มใจมากครับ
ครับ
อ่ะเห็นข้อความที่พี่เก่งบอกว่าให้น้องปิงเป็นตัวเองไปเลยเดี๋ยวรับมือเองเออ
ครับ
รู้สึกยังไงคะที่เขาบอกเลยนะ
ก็อย่างที่บอกเลยครับว่า
เขาถามเขาถามน้ำปิง
อ๋อ
<laughs>
อ่ะรู้สึกไง
น้ำปิงรู้สึกว่าเราปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างละกันเพราะว่าจริงๆแบบเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วแต่ว่าแบบเขาเหมือนพูดแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเริ่มแบบ เปิดใจแล้วก็รับในความเป็นตัวเราได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่พี่เขาแบบไม่ได้แบบตัดสินเราแล้วก็แบบให้เรามีพื้นที่แบบ safe zone ที่จะเป็นตัวเองได้เต็มที่อะไรเงี้ยก็ก็ดีใจที่ที่ตรงนี้มันแบบ
ครับ
มันสบายใจมากขึ้น
ครับ
อ่ะโอเคครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ